กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพอมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวก็หาสิมาแต่ อ่าทำภารกิจนะพี่น้องตอนแรกบ่าวยาวคิดว่าบ่าวยาวนี่ สิให้อัน อ่ามา มาห้อยต้นเองนะพี่น้อง แต่ว่า บ่ไหวนะพี่น้องเนาะ คือแบบว่า อ่าเมื่อยนะพี่น้องเมื่อย ก็เลยให้ทางอันเมียบ่าวยาวนี่ ให้เพิ่นห้อยต้นเอาให้แหน่เนาะ <laughs> เพื่อที่ได้อ่าเฮ็ดให้ แม่บ่าวยาวนะพี่น้องที่เพิ่นได้รับ ล่วงลับเสียไปแล้วเนาะก็เลยเฮ็ดบุญให้เพิ่น เฮ็ดต้นให้เพิ่นเนาะ บ่บ่าวยาวก็เลยเฮ็ดต้นหนึ่งสองต้นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอีกต้นหนึ่งเฮ็ดให้แม่อีกสองอีกต้นหนึ่งเฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ อ่าส่วนเมียบ่าวยาวก็เพิ่นก็เฮ็ดให้อันทางพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะอ่ะสบายดีแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเฮากะมาห้อยต้นเนาะ ห้อยต้นมื้ออื่นเป็นมื้อวันศีลดับใหญ่พ่อแม่พี่น้อง แล้วเฮากะ
อ๋อ
สิเฮ็ดต้นให้ แม่ย่า บ่าวยาวเพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้แม่ย่าต้นหนึ่ง แล้วเจ้ากรรมนายเวรต้นหนึ่งของบ่าวยาวเนาะ แต่ของเฮานี่ อันนี้เฮาก็เฮ็ดให้พ่อเฮาต้นหนึ่ง
ถ้าตอนแรกว่ายาวคิดว่าสิเฮ็ดเอง สิห้อยเองเลยพี่น้อง มาแล้วเมื่อยพี่น้องมาแล้วเมื่อยก่อนบ่ไหวเนาะก็เลยแบบให้เพิ่นห้อยให้อีก ตอนแรกบ่ยาวคิดว่า สิกลับมาห้อยเองเนาะเพื่อสิได้ <laughs> สิได้เฮ็ดให้แม่นะพี่น้อง สิได้เฮ็ดแม่ที่เพิ่นล่วงลับไปสิได้แบบ คิดว่าสิเฮ็ดให้ภาคภูมิใจนั่นแหละ มาแล้วมันเมื่อยก่อนพี่น้องมันบ่ไหวเนาะก็เลยให้เพิ่น ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า
สี่ทุ่มกว่าละ
สี่ทุ่มเนาะพี่น้องถ้าอยู่อ่าเว้าภาษาไทยกันเนาะ
อันนี้เราก็ได้เตรียมมา
ถ้าอยู่ฝั่งลาวนี่ก็ สิบเอ็ดเอ้ยสิบโมงพี่น้อง อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องที่ อ่า ห้อยต้นบ่ได้เมื่อย เมื่อยล้าแฮงพี่น้อง ได้ให้เพิ่นเฮ็ดให้
เมื่อยนำการเดินทางเนาะ ก็เลยลุกขึ้นมาห้อยใหม่เลยเนาะ ที่เพิ่นเอาไปสิห้อยเองเนาะ เราก็เลยห้อยแต่ต้นเดียว
แม่นตอนนี้น้ำบ่าวยาวก็ยังบ่ได้อาบอยู่เนาะพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเราก็เลยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็มาห้อยใหม่
โดย
แต่ของใส่บาตรเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่ เราเตรียมไว้ในขันเรียบร้อยของใส่บาตรมื้อนี้เนาะ มีนมมีขนม แล้วก็มีน้ำ เดี๋ยวข้าวเราต้องนึ่งเอามื้ออื่นเนาะ ข้าวต้องลุกมานึ่งตอนเช้า นี่เราก็สิห้อยต้นไว้แล้วก็ ใส่เป็นเขียนชื่อเนาะเขียนชื่อติด
อ่าคือแม่บ่ยาวนี่ก็ได้ล่วงลับไป ประมาณสิบปีพี่น้องสิบปลายปีอะเนาะ
สิบเอ็ดปี
ก็ลูกชายบ่ยาวเองพี่น้อง
สบายดีเนี่ยลูก
อันนี้ก็ลูกชายบ่ยาวเองเนาะพี่น้องเนาะสบายดีลูก
สบายดี สบายดี
คือบ่ห้อยต้นใส่แม่
ไม่บ่เป็น ไม่บ่เป็น
บ่เป็น เว้ย บ่เป็นก็เฮียนเอาเลย
มาหอยใช่ไหมนะ
ไผสิเป็นแต่เกิด
มาหอยใช่ไหมนะ
อ่าลูกชายบ่ยาวนี่ก็อายุ สิเข้าสิบปีแล้วพี่น้อง
เนี่ยเดือนหน้าเดือนหน้า
คือเบิดเดือนนี้ก็วันที่สิบห้าสิเป็นวันเกิดเพิ่นเนาะ
เกิด
ครบสิบปีส่วนบ่ยาวนี่ก็สิเป็นอ่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเกิดเดือนเดียวกับลูก ก็คือ
ลูกเกิดวันที่สิบห้า
เดือนวันที่มิถุนาเนาะพี่น้อง
อ้าวมาผูกเธอแม่นะ
เดือนมิถุนา เบิดเดือนนี้
เดือนหน้า
ก็แม่นแล้ว
มาพี่มาขังนี้
บ่ยาวก็
แม่สิตัดให้
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดก็สิครบรอบวันครบรอบ
มาพี่ลูก ย่างเจ้า
อ่ายี่สิบเจ็ดปีพี่น้องบ่ยาวก็
อันนี้ผูกใส่
อายุยี่สิบเจ็ดปี
ผูกใส่ผูกก็แม่ผูก ผูกใส่
บ่ยาวก็อายุยี่สิบเจ็ดปี
เออเสือกสองปีเลยจับจับจองครับจับเดียว
ส่วนลูกนี่ก็สิครบอายุสิบปีนะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
เพิ่นกำลังห้อยต้น
จับผูกใส่
ภาคกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะภาพโทรศัพท์ก็
นี่ได้เลยอ่ะ
อาจส
เอิอผูกเลยผูกใส่
อ่ามืดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นบ่ยาวก็ พังเบิ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิตื่นทันหรือบ่เนาะเพิ่นตื่นใส่ลุกใส่บาตรใส่แต่เช้า มันเมื่อยนะพี่น้องบางเทื่อมันเมื่อยแบบว่า เข้ามาเราก็เข้ามาค่ำแล้วเนาะ ตื่นแต่เช้าก็ บ่ยาวก็
มันยังปลูกก็ได้บ่ลูกนะ
สิเมื่อยหน่อยหนึ่ง
เอาเอาตัวไม้อ่ะ ตานั้นเอา โอ้ปลูกอันเดียวอันนี้
พากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
อีกแล้ว
ข้าวกับหยัง
อีกข้าวผัดลูกแล้ว ข้าวผัด
กินข้าวผัดอื
โดย
มอันนี้ก็สิเป็นน้องสาธิตเด้อพี่น้องเด้อ หุ่นนี่บ่อยากเว้าถึงเด้อพี่น้องหุ่นของบ่ยาวอ่าเต็มๆเลยเนาะ ก็คือเสื้อของบ่ยาวหลายพอสมควรอยู่เนาะ
ไปปลูกไปไป ปลูกสองอย่างพอได้บ่
อืม
ใส่ใส่ อ่ะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันศีลเนาะพี่น้องหรือว่าวันพระใหญ่เนาะ
ศีลดับเลยศีลต้นเดือน
อืม โอ้ย
เออวันที่หนึ่งเหรอ
ฮะ
เออวันที่หนึ่งเหรอ
เฮาแม่นอยู่ติ
อ้าวมันมีวันที่
มันนี่วันที่เท่าไหร่
เก้า
เดือนก็สามสิบเด้อสะเก้า
เอายันว่ามีเก้า
บ่แม่น บ่แม่นเดือนนี้สะเก้ามีปีเดียวมีแค่ปีหนึ่งเนาะเอ้ย
เออปีหนึ่งมันมี
มีปีหนึ่งมีแค่ปีเดียวที่สะเก้า
เดือนเดียว
เดือนเดียว
สักแปด สักเก้าสักแปด
เดือนนี้ก็ปกติแหละเนาะสามสิบบ่แม่นเดือนสามสิบเอ็ดรู้จักมันเดือนนี้ เวลาเลิกเดี๋ยวพี่น้องมันก็สิเป็นเงียบๆเนาะเพราะว่าช่วงลำไห้ลำหน้าช่วงนี้ ลำไห้ลำหน้าก็เสียงคนอยู่บ้านอยู่ช่องก็บ่มีแล้วพี่น้องมีแต่อยู่ไร่อยู่นากันเนาะเดี๋ยวนี้ ต้นละสิบพันพี่น้องหรือว่าหมื่นกีบอะเนาะ พี่น้องมื้ออื่นเพิ่นแหละสิได้เอาลงไป ทางวัดอารามเนาะ
มันบ่ได้บ่ลูก
ยังบ่ได้ต้นอยู่บ่นี่
ได้ได้ได้ต้น
นั่นแหละ
ต้นนึงของเจ้า
โอ้โห โอ้ยเพี้ยวเลย
ไม่เก็บเสือกมันลดอีกบ่
คือถ้าว่ามื้ออื่นมายาวลงทันก็ ทันเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ทันจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย เนื่องจาก เนื่องจากความเมื่อยความอ่อนล้าเนาะมี เข้ามาก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกแล้วก็เลยอะ บางเทื่อบ่ยาวตื่นทันหรือว่าตื่นไหวบ่ยาวก็สิลงไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ แต่มื้อนี้บ่ยาวก็เฮ็ดต้นให้ ให้แม่บ่ยาวเองที่พี่น้องแม่ ผู้ที่เพิ่นล่วงลับมาหลายฟ้าหลายปีก็คือประมาณสิบกว่าปีนะพี่น้องสิบปีเนาะสิบเอ็ดปีเนี่ย ตั้งแต่ลูกบ่ยาวบ่ทันได้เกิดพุ่นน่ะเนาะ ตอนนี้ก็ อ่าโคโลบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นบ่าวแล้ว อีกบ่กี่ปีบ่ยาวก็ได้ลูกไผ่แล้วเนาะ โอ้
สิบปีนี่แหละสิบปีเต็มเลย
สิบปีเต็มพี่น้องเอ้ยเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาที่สิบห้าเนาะ โลกสาธิต
นี่เป็นยังบ่นอนเลย สี่ทุ่มกว่า มาหอยต้นช่วยแม่ ใช่ยังบ่ได้บ่
ทำไรดี
ไปเฮ็ดโลด
อ่ะโอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามายาวก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ แต่ก่อนสิไปมายาวก็ต้องอ่าฝากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มายาวคือเก่าเลยพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้มายาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะเพราะว่าทั้งช่องมายาวบ้านป่านี่ก็อาจสิบ่มีในการช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิเป็นคลิปอ่าทั่วไปพี่น้องในคลิปทั่วไปกินข้าวกินน้ำแน่หรือว่าคลิปบันเทิงแน่เนาะ <coughs> คลิปอ่ามายาวอยู่กับครอบครัวแน่เนาะผสมผสานกันลงไปเนาะสำหรับคลิปอ่าช่องมายาวบ้านป่าเนาะจังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องมายาวบ้านป่าอีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามายาวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อ ขอให้การงานพ่อแม่พี่น้องรุ่งเรืองกันเบิดกุศลทุกคนสำหรับคลิปนี้ มายาวก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก่อนไปก็ อ่ามายาวก็สิให้ทั้งครอบครัวของมายาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลูกชาย
สบายดี
โดยอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะมายาวก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะอ่ามายาวก็สิขอกล่าวคำว่ากลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคนเจอกันแล้วกันหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี คือถ้าว่ามื้ออื่นมายาวลงทันก็ ทันเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ทันจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย เนื่องจาก เนื่องจากความเมื่อยความอ่อนล้าเนาะมี เข้ามาก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกแล้วก็เลยอะ บางเทื่อบ่ยาวตื่นทันหรือว่าตื่นไหวบ่ยาวก็สิลงไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ แต่มื้อนี้บ่ยาวก็เฮ็ดต้นให้ ให้แม่บ่ยาวเองเด้อพี่น้องแม่ ผู้ที่เพิ่นล่วงลับมาหลายฟ้าหลายปีก็คือประมาณสิบกว่าปีนะพี่น้องสิบปีเนาะสิบเอ็ดปีเนี่ย ตั้งแต่ลูกบ่ยาวบ่ทันได้เกิดพู้นน่ะเนาะ ตอนนี้ก็ อ่าโคโลบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นบ่าวแล้ว อีกบ่กี่ปีบ่ยาวก็ได้ลูกไผ่แล้วเนาะ โอ้
สิบปีนี่แหละสิบปีเต็มเลย
สิบปีเต็มพี่น้องเอ้ยเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาที่สิบห้าเนาะ
เดือนหน้าก็สิบปีเต็ม ปีเต็ม
โลกสาธิต
นี่เป็นยังบ่นอนเลย มีคนกลัว มาหอยต้นช่วยแม่ ใช่ยังบ่ได้บ่
ทำไรดี
ไปเฮ็ดโลด
อ่ะโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามายาวก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ แต่ก่อนสิไปมายาวก็ต้องอ่าฝากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มายาวคือเก่าเลยพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้มายาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะเพราะว่าทั้งช่องมายาวบ้านป่านี่อ่าสิบ่มีในการช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิเป็นคลิปอ่าทั่วไปพี่น้องในคลิปทั่วไปกินข้าวกินน้ำแน่หรือว่าคลิปบันเทิงแน่เนาะ <coughs> คลิปอ่ามายาวอยู่กับครอบครัวแน่เนาะผสมผสานกันลงไปเนาะสำหรับคลิปอ่าช่องมายาวบ้านป่าเนาะจังไดก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องมายาวบ้านป่าอีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามายาวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าขออวยพรให้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อ ขอให้การงานพ่อแม่พี่น้องรุ่งเรืองกันเบิดกุศลสุขคนสำหรับคลิปนี้ มายาวก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก่อนไปก็ อ่ามายาวก็จะให้ทั้งครอบครัวของมายาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้ออ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลูกท่า
สบายดี
โดยอ่าโอเคนะพี่น้องเนาะมายาวก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะอ่ามายาวก็สิขอกล่าวคำว่ากลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลสุขคนเจอกันแล้วกันหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
โอเคเลย